เตาวาฟเฟิลโฮมเมดนะทุกคน เครื่องนี้ตีกลับมานะครับ เพราะว่าน้องที่เอาไปใช้เนี่ย บอกว่าไฟมันดูดพี่ โอเคนะครับ ก็แสดงว่า ยังอยู่ในประกันนะครับ ของเราประกันสามเดือนนะครับผม ก็พอดีเป็นน้อง ก็แม่ค้าที่อยู่ในตลาดนี่แหละครับ ใกล้ๆบ้านนี่แหละครับ ก็ยังดีที่เขาไม่ไม่โวยวายอะไรนะครับ <laughs> อ่ะ อันดับแรกนะครับ น้องเขาบอกว่า พอเสียบปลั๊กปุ๊บมีไฟดูดนะครับ มีไฟดูดนะครับ ก็สันนิษฐานได้ว่านะครับ ไอ้ที่เราประกอบอะครับ อ่าอาจจะมีปลอกที่ว่าสวมกันร้อนนะครับ กันช็อตนะครับ เกิดการหลุดนะครับ เพราะว่าอีตอนปิดฝาอะไรเนี่ย มันก็ไม่ได้ปิดกันง่าย ๆนะ มันต้องใช้ท่าใช้ใช้ทางนะครับ ออกแบบท่าทางในการปิดนะครับ ไม่งั้นมันก็ไม่เข้านะครับ หรือว่าตอนที่เราไป อ่า บังคับมันให้มันให้มันงับได้สนิทได้แนบสนิทเนี่ยนะครับ ปลอกที่สวมไว้มันอาจจะหลุดนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะมารื้อเหมือนเดิมนะครับ ฝาบนก็คือหนึ่ง สองนะครับ แล้วก็สามตรงนี้นะ ส่วนฝาล่างนะครับ ฝาล่างนี่เป็นพลาสติกนะครับ เป็นพลาสติกเนี่ย อาจจะ ไม่มีส่วนที่หลุดนะครับ ถึงมีส่วนที่หลุดนะครับ มันก็จะมาสัมผัสกับโครงสร้างที่เป็นพลาสติก ก็จะไม่มีกระแสรั่วนะครับ ดังนั้นนะครับ ฝาบนมันเป็นโครงสร้างเนี่ยโลหะนะครับสแตนเลสมั้งเนี่ยนะครับ เราก็จะมารื้อดูนะครับว่า มันมีส่วนไหนที่เรา ทำให้เกิดปัญหาของไฟ รั่วนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยว เอาไขควงมาขันตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราจะดูทั้งฝาบนและฝาล่างเลยนะเพื่อนๆนะ เพราะเราก็เอาชัวร์ไว้ก่อนนะครับ เอาปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ อันนี้ก็ขอโทษน้องเขาไปแล้วว่าเอออาจจะเกิดการผิดพลาดนะครับ ตอนที่เรา ประกอบนะครับ อาจจะมีของ อ่าฉนวนมันหล่นนะ มันหลุดก็ได้นะครับ อาจจะเป็นไปได้นะครับ หรือเป็นไปไม่ได้ก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวแกะดูแป๊บนึงนะครับ สามจุดนะเพื่อนๆนะ สกรูสามตัวนะครับ แล้วก็เปิดฝาบนได้เลยนะครับ เนื่องจากฝาบนมันเป็นโลหะนะครับ เราต้อง เปิดดูก่อนนะครับว่า มันมีส่วนไหนที่ผิดพลาดนะครับ อ่ะตรงนี้จะมีเดือยนะครับ เปิดได้เลยนะครับ เปิดลักษณะ ง้างด้านหลังนะเพื่อนๆนะ ง้างด้านหลังนะครับ จึ๊บนี่ เพราะมันมีสลักเนี่ยสลัก เนี่ย เข้ามากับรูตรงนี้นะครับ โอเคมีส่วนไหนที่มัน สัมผัสโลหะไหม ไม่มีนะเพื่อนๆนะ ก็อยู่ดีนะครับอยู่ดีนะครับไม่มีส่วนที่มันโผล่ออกมานะครับ ดังนั้นนะครับ อาจจะเป็นไปได้ว่านะครับ สายของ สายของน้องที่ต่อที่อยู่ตลาดนะครับ เขาอาจจะสลับกัน แอล เอ็น นะครับผมขั้วนี้เป็นบังคับนะครับว่าขั้วไหนคือขั้ว ลายนะครับขั้วไหนคือขั้วนิวตันนะครับ แล้วก็ขั้วกาวนะครับพอเสียบเข้าไปปุ๊บกาวกับนิวตันมันจะถึงกันนะแต่ว่าถ้ากลับปลั๊กที่ตลาดนะครับก็คือว่าสายสลับกันนะ ลายกับนิวตันมันจะสลับกันนะครับพอสลับกันปุ๊บก็ทำให้ ส่วนของลายเนี่ยมาอาจจะมาสัมผัสกับโครงสร้างนะครับเนี่ย เราลื้อดูก็ไม่มีนะ ไม่มีส่วนที่มันแตะนะครับเพื่อนๆนะ โอเคฝาบน ปลอดภัยนะครับเดี๋ยวเราลื้อลื้อฝาล่างนะครับ อืมเมื่อรื้อออกมานะเพื่อนๆนะ ก็ไม่เห็นมีอะไรที่จะสัมผัสกับโครงสร้างที่เป็นโลหะเลยนะครับผม ก็ถูกหุ้มไว้อย่างดีนะครับอันนี้ก็จะเป็น ไม่เป็นพลาสติกนะครับเฮ้ยไม่ใช่ดิเหล็กหล่อนะครับ อ่าก็จะมีจุดสงสัยอยู่ตัวเนี้ยตัวเดียว นะครับเพราะว่าเรา กลัวว่ามันจะไปแตะนะครับ พอดีว่านี่พอถอดออกมานะทุกคนนะ อันแท้นี่ไง มันอาจจะลอดตะแกรงนะครับ ลอดตะแกรงนะครับแล้วก็ไปสัมผัสกับตัวนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมความจริงแล้วมันต้องเป็นสีฟ้าสีฟ้าก็คือนิวตรอนนะ อาจจะเป็นไปได้ว่าว่าปลั๊กสามตาของแม่ค้าน่ะเขาเอาไปเสียบสลับด้านนะครับก็คือว่าสลับได้ใช่ไหม โดยมากแล้วเขาชอบหักขากาวออกใช่ไหมล่ะ ขาลายกับขานิวตันมันสลับกันได้ดึงออกปุ๊บก็เสียบใหม่ปุ๊บก็กลายเป็นลายกับนิวตันนะครับ ดึงออกปุ๊บเสียบใหม่กลายเป็นนิวตันกับลายนะครับผมเนี่ย สงสัยตอนที่เราบังคับฝาให้มันปิดได้นะครับไอ้ตัวนี้อาจจะหลุดนะนะเพื่อนๆนะ โอเคก็ต้องยอมรับไปนะครับว่าเนี่ยเห็นไหมเนี่ยรอยมันละลายนะครับอาจจะเป็นไปได้ว่ามัน เนี่ยครับร่องรอยนะครับอาจจะเป็นไปได้ว่ามันอาจจะมาแตะสัมผัสกับ อ่า ฮีเตอร์นะครับฮีเตอร์ก็คือมันถูกฝังอยู่ในกับ โลหะหล่อตัวนี้นะครับมันก็เลยสัมผัสกันโดยตรงนะครับนี่นี่อาจจะเป็นเพราะว่าปลอกมันหลุดนะครับผม โอเคนะครับก็ยังโชคดีที่มัน ไม่อันตรายนะครับก็คือว่าเขายังไม่ได้ใช้งานนะครับ เพียงแต่ว่าเสียบครั้งแรกแล้วก็พอทำขนมเนี่ย พอจะเปิด พอขนมสุกจะเปิดออกมาเนี่ยปรากฏว่ามีไฟ มีกระแสไฟ สัมผัสที่มือเขานะครับเขาก็เลยเลิกใช้นะครับผม ครับผมเดี๋ยวเราก็ สวมปลอกตรงนี้ก็จบนะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ พบปัญหาเกี่ยวกับว่าไฟรั่วนะครับเนี่ยก็ก็คงต้องสังเกตตรงนี้นะครับ อาจจะให้ช่างตามบ้านนะครับหรือถ้าใครยังทำไม่เป็นนะครับ ให้ช่างตามบ้านเปิดฝาเปิดฝาให้เราดูเลยนะครับอาจจะเป็นที่สายถลอกสายขาดสายอะไรแล้วมาแตะ กับโครงสร้างนะครับผม เนาะเบื้องต้นก็คือเพื่อนๆลองสลับ ลองสลับขั้วก่อนนะครับไอ้ขั้วที่ไม่มีกาวนะ ดึงปลั๊กออกปุ๊บแล้วก็เสียบใหม่อีกด้านนึงนะครับผม ก็เป็นการทดสอบไปในตัวนะครับผม ส่วนตรงอื่นไม่มีการสัมผัสกับโลหะแน่นอนนะครับนอกจากตรงนี้ที่เดียวเท่านั้นนะครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าอาจจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผม โอเคครับขอบคุณที่สำหรับ ขอบคุณที่ชมจนจบคลิปนะครับขอบคุณนะครับช่วยกดไลค์กดติดตามมาไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ กันช็อตสงสัยหลุด